แต่จังหวะที่บอลไม่ออกนะครับ อ้าว ออกครับมีธงจากทางผู้ช่วยผู้ตัดสินทางมุมไกลนะครับ ลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับเตะมุม เปิดไปเสาไกลได้โขกลงพื้นเอ้า สามหนึ่ง ไปเลยครับโอ้โหสุภชัยใจเด็ดครับ ก็ถือว่าแก้ตัวกับจังหวะที่เขาประกบดูโรซิมี่พลาดนะครับก่อนหน้านี้โอ้ลูกนี้หม่งดีจริงครับหม่งกดลงพื้นผ่านมือวัฒนชัยเข้าไปครับ
อืมไม่มีตัวประกบเลยครับจังหวะ แหมนะ
ประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ของสุภชัยใจเด็ดดูตรงนี้โอ้โห อนุศักดิ์เนี่ยไม่เห็นด้านหลังนะครับสุภชัยมาแล้วขึ้นได้สูงกว่ากันแล้วหม่งดีด้วยครับ
วันนี้ลงมานี่มีส่วนพลาดทั้งสองประตูเลยครับทางอนุศักดิ์ครับ จังหวะนี้เทคไม่ถึงบอลครับจังหวะแรกเนี่ยเช็คล้ำหน้าพลาดนะครับทำให้ทีมเสียประตูที่สอง
ไล่มา ได้แค่สองนาทีนะครับเพราะว่าตีไข่แตกนาทีแปดสิบสามแล้วก็มาโดนลูก